พี่นิวครับนี่เรามาที่ไหนกันล่ะครับ จะมาที่ไหนเลยเหมียวช้างวันนี้เราจะมาว่ายน้ำกันโอ้โหนั่นดูนั่นสิเหมียวช้างอะไรครับโอ้โหผู้ชายแก้ผ้าว่ายน้ำพี่นิวครับพี่นิวมาดูผู้ชายแก้ผ้าว่ายน้ำกันเหรอครับ เปล่าเปล่าเหมียวช้างพี่ไม่ได้มาดูผู้ชายแก้ผ้าว่ายน้ำแต่ว่าพี่นิวเห็นพอดีอ่ะผมว่าพี่นิวเนี่ยออกแนวโรคจิตแล้วนะครับผมว่าเราไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำดีกว่านะครับโอเคเหมียวช้างว้าวเซ็กซี่จุงเบยพี่นิวครับน้ำลายไหลแล้วครับ เก็บอาการหน่อยครับผม ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะนิวก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะโอ้โหวันนี้นะคะนิวก็จะมาว่ายน้ำนั่นเองโอ้โหสุดยอดมากๆเลยเอาละค่ะเราจะมาว่ายน้ำกันนะคะว่าแต่ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน <laughs> เป็นตอนมืดนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวขอไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก่อนละกันนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราก็จะมาที่โซนนี้เลยมีชุดว่ายน้ำให้เราเลือกมากมายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นของผู้ชายโอ้โหดูสิโอ้โหล่ำบึกมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นของผู้หญิงนั่นเองตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวขอมาเลือกชุดว่ายน้ำก่อนละกันนะคะโอ้ข้างในก็ยังมีชุดให้เราเลือกเยอะเลยนะคะเนี่ยโอ้ยโอ้ดูสิชุดว่ายน้ำเต็มไปหมดเลยว้าวเปลี่ยนเป็นชุดไหนนี้แล้วเนี่ยโอ้มีให้เราเลือกหลายชุดมากๆเลย พี่นิวครับเอาแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เลยนะครับแบบไหนนี่ละเหมียวชาร์กนี่ครับเป็นลายดอกไหมครับนี่ครับสีเขียวลายนี้เหรอใช่แล้วครับพี่นิวโอเคนะเราลองเอาลายนี้ดูไหนดูสิโอ้โหเซ็กซี่มากเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะนิวก็เอาชุดนี้แล้วกันนะคะโอ้โหเหมียวชาร์กดูคนนั้นสิผู้ชายผิวเข้มล้ำบึกมากๆเลยอะ อยากรู้จักจังเลยโอ้ตาด้าสงสัยเขาสองคนจะเป็นแฟนกัน นี่เรามาขวางทางเขาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจะจูบกันด้วย โทษทีนะเรามาขวางทางกันหรือเปล่าเนี่ยฉันอยากจูบเธอจังเลยอะฉันก็อยากจูบเธอเหมือนกัน สงสัยเราจะมาขวางทางว่าจะมาจีบหนุ่มสักหน่อยมีเจ้าของซะแล้ว ไปดีกว่าแฮวซะแล้วเราเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่นิวขอเข้าไปในสระว่ายน้ำก่อนละกันโอ้โหคนนี้หุ่นล่ำบึกมากๆเลยอะว้ายไม่แต่ผู้ชายแบบว่าผิวสีแทนหุ่นล่ำบึกทั้งนั้นเลยอะสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยสงสัยเราจะมาขัดจังหวะอีกแล้วไปดีกว่านะทำไมที่นี่มีแต่คนมีคู่ทั้งนั้นเลยอะนี่ว่านายไปไหนเนี่ยนายไม่มากับฉันเลยนะ <laughs> ไม่น่ามาคนเดียวเลยเรา สระว่ายน้ำเข้าไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้ดูสิเราจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะ เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำอุ้ยตรงนี้นะคะมีที่ให้ล้างตัวด้วยเหรอเนี่ยทำไมมันมืดจังเลยเนี่ยอุ้ย ตรงนี้นะคะเป็นก๊อกน้ำล้างตัวนะคะแต่ว่าเปิดยังไงล่ะเนี่ยพี่นิวครับมันเปิดได้หรือเปล่าครับเนี่ยพี่นิวเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้เหมียวช้างพี่นิวว่าเราไปดีกว่านะดูแล้วเปิดไม่ได้โอ้โห สุดยอดมากๆเลยโอ้สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆเลยนะคะโอ้สุดยอดสุดยอดอุ้ยตรงนี้มีอาหารให้เรากดด้วย พี่นิวขอโค้กสักกระป๋องนึงแล้วกันนะคะ โอเค ขอโค้กขอโค้กนี่ไงได้มาแล้วได้โค้กมาแล้วนะคะ <laughs> ขอกินหน่อยนะโอ้ยอร่อยมากเลย ให้พี่นิวแบ่งผมบ้างสิครับ ไม่ได้เหมียวชักเหมียวชักเป็นแมวเหมียวชักกินโค้กไม่ได้นะ โอ้โห ตายแล้วสระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะเฮ้ยเหมียวชักโอ้ตรงนี้มีที่เรา up and down ด้วยนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอลองเล่นหน่อยสิ อืบอืออือโอ้พี่นิวครับพี่นิวเป็นอะไรเหรอครับ พี่นิวยกไม่ไหวเหมียวชักอืออืออือโอ้โหพี่นิวครับ เสียงพี่นิวเหมือนเป็นอึเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่แล้วเหมียวชัก โอ้พอดีกว่าเหมียวชักพี่นิวว่าพี่นิวต้องยกไม่ไหวแน่ๆเลยอะโอ้โหสระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆเลย อุ๊ย ตรงนั้นคืออะไร มีขายสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะนั่น ว้าว โอ้โห มีแต่คนมารุมซื้อสเก็ตบอร์ดทั้งนั้นเลย ว่าแต่ราคาเท่าไหร่เนี่ย สอบถามหน่อยนะคะว่าสเก็ตบอร์ดราคาเท่าไหร่คะ สเก็ตบอร์ดเหรอ ก็ราคาประมาณ 1,000 เหรียญน่ะ 1,000 เหรียญน้ำมันตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะคะ ประมาณ 100,000น่ะ โอ้โห100,000ละคะ ขอ bye ดีกว่านะคะ โอ้สเก็ตบอร์ดอะไรก็ไม่รู้100,000ไม่ไหวเลยนะคะ เอาแหละเดี๋ยวพี่นิวนะคะ จะลงน้ำแล้วนะคะ นี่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 โอเคค่ะ เราลงน้ำกันดีกว่านะคะเอ้ยเย็นจังเลย โอ้ยน้ำใสไหลเย็นชื่นใจมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหอุ้ยอะไรอะ่ะ มีคนอยู่ข้างล่างด้วย อุ้ยน่ากลัวจุงเบย นี่นายไปทำอะไรอะ่ะข้างล่างอะ่ะ คือว่าฉันมาแอบดูใต้กระโปรงผู้หญิงอะ่ะ ฮะมาแอบดูใต้กระโปรงผู้หญิง อุ้ยน่ากลัวจังเลย คนอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาว่ายน้ำตอนกลางคืน ใต้แสงจันทร์กันดีกว่านะคะ ไหนดูซิ โอ้โห เป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมีให้เราเซลฟี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันดีกว่านะ พี่นิวครับ อะไรเหมียวชัก อุ้ยอุ้ยเหมียวชัก มีผีเสื้อสมุทรด้วยเมื่อกี้พี่นิวเห็น โอ้โห พี่นิวครับนั่นไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรครับ เขาใส่ปีกเฉยๆครับผม โอ้โหสระว่ายน้ำที่นี่มีผีเสื้อสมุทรด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเธอสวัสดี สวัสดี โอ้โห เราขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเนี่ย ได้สิ มาถ่ายกับเราไหนซิ1 2 3แชะ เอ้า ไปไหนแล้วเธอ โอ๊ยโทษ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 คือว่าฉันหนักปีกอ่ะ ฉันจมปีก เอาปีกออกสิเธอ เอาไปไหนแล้วล่ะ <laughs> หนักปีกนะคะ จมไปเลยนะคะอุ้ย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะคะ โอเคโอ้นี่คือสไลเดอร์นั่นเอง โอ้โห พี่นิวชอบมากๆเลยนะคะ กับการเล่นสไลเดอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าวู้ พี่นิวครับ เป็นอะไรครับ โอ้โห เหมียวชัก เราลงท่าเรียบร้อยมากๆเลยอะ่ะ พอเราลงพื้นปุ๊บ เราก็นั่งเลยอะ่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โอ้มี springboard ให้เราโดดลงมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโดดขึ้นไปเลยนะคะ โอเค นี่นี่นี่เอาล่ะ เดี๋ยวพี่นิวลองโดดดูนะคะ ไปเลยยู โอ้ยบ่อนี้ลึกมากๆเลยนะคะ ดูดิค่อยๆลอยขึ้นโอ้ยเป็นบ่อที่ลึกมากๆเลย แสดงว่าบ่อนี้นะคะ เป็นบ่อผู้ใหญ่แน่ๆเลยอะเด็กต้องเล่นไม่ได้แน่ๆเลยนะคะอึ๊บเดี๋ยวดูซิอุ้ยอันนี้นะคะ มี springboard อันเล็กด้วยนะคะว่าเป็น springboard แบบเตี้ยๆนะคะเดี๋ยวเราอึ๊บ <laughs> พี่นิวครับเขาจะทำ springboard เตี้ยๆมาทำไมล่ะครับเนี่ย พี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะโอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหข้างในมีร้านอาหารด้วยนะคะ ใช่ร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหร้านอาหารนะคะ สวยมากๆเลย เอ๊ะ มีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ย ถามดีกว่า โอ้โห พนักงานขายยังหล่อเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างคะ อ๋อ ที่นี่เหรอครับ มีกาแฟนะครับ เป็นกาแฟสตาร์บัคชั้นดีเลยนะครับ ไม่ทราบว่าจะรับกาแฟอะไรดีครับ อ๋อ เอาเป็นคาปูชิโน่แล้วกันนะคะ เออ ได้เลยครับ เหมียวชัก อะไรครับพี่นิว พี่นิวว่าข้างหลังของเราอ่ะ มันจะร้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ โอ้โห นี่มันเตาผิงไฟหรืออะไรเนี่ย มีไฟมาสักขนาดนี้เลยอะ <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้เราก็มาเล่น โอ้โห ตรงนี้นะคะ มีแบบว่า โอ้โห ตรงที่แบบว่าเป็นส่วน club dance ด้วยนะคะเนี่ย เจ๋งมากเลยอะอุ้ยมีน้ำอะไรให้เรากินบ้างล่ะคะเนี่ยเฮ้ยสวัสดี สวัสดี รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ อ๋อ ขอเป็นบลูฮาวายนะคะ ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับคุณผู้หญิง โอ้ยตายแล้ว มีหนุ่มล่ำบึกมานั่งข้างๆ เฮ้ย ชื่ออะไรล่ะคะ อ๋อ คือว่าผมชื่อว่าจอห์นนะครับ เอ้ย ชื่อจอห์นเหรอคะ เอ้ย น่ารักจังเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเล่นกล้ามหรือเปล่าคะเนี่ย เออ ใช่แล้วครับ ผมเล่นกล้ามนะครับ คุณก็สวยดูดีนะครับ ขอบคุณที่ชมนะคะ คุณน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยังคะ อ๋อ คือว่าผมไม่มีแฟนหรอกครับอ้ายไม่มีแฟนด้วย เออ ใช่ครับ แต่ผมมีผัวแล้วนะครับ ฮะ มีผัว คืออะไรคะ คือว่าผมชอบผู้ชายนะครับ จริงเหรอคะ จริงสิครับ คือว่าผัวของผมเนี่ยก็มาว่ายน้ำอยู่สระนี้เหมือนกันครับ อยู่ข้างหลังนั่นเลยครับ ข้างหลังนั่น ข้างหลัง คือคนนั้นเหรอคะ ใช่แล้วครับผม เออค่ะค่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ยเกือบหลวมตัวไปแล้วสิเรา เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ โหยไปจีบเกย์ซะได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว คือว่าคุณผู้หญิงครับ ยินดีที่จะไป hang out กับผมหรือเปล่าครับ ยินดีค่ะ ไปด้วยกันนะคะได้เลยครับผม ไปครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับ ได้เลยค่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ที่นี่มีแต่คนจีบกัน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มีแต่คนมาเป็นคู่ เฮ้ย อิจฉาจังเลยอ่ะอุ้ยตรงนี้มีบอลลูนให้ขี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปขี่บอลลูนกันดีกว่านะ ไหนดูสิอู้ บอลลูนบอลลูน ไปไปไป นี่เธอจะไปกับเราไหม ไปแล้วไปแล้ว ไปด้วยไปด้วย โอ้โห ตัวสีชมพูเลย ไปกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ขึ้นไปแล้วยูฮู นี่เธอนั่งสิ โอเคนั่งแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาอยู่บนบอลลูนนะคะ สูงมากๆเลยอ่ะ นี่ค่ะลองดูวิวจากข้างล่างนะคะ เป็นสระว่ายน้ำโอ้สระว่ายน้ำของเราใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้นะคะบอลลูนก็กำลังลงสู่พื้นดินนะคะ เมื่อกี้คนที่นั่งมากับพี่นิวเขาก็โดดลงไปเลยอ่ะ จะเป็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ <laughs> ตายหรือเปล่า โอเคค่ะ เราใกล้ถึงพื้นแล้วใกล้ถึงพื้นแล้ว โอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วยึบปู นี่ถึงพื้นโดยสวัสดิภาพนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้พี่นิวก็ได้พามาเล่นน้ำนะคะ ในสระว่ายน้ำแห่งนี้ แล้วก็สนุกสนานมากเลยนะคะ มีหลายอย่างให้เราเล่นกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีชุดว่ายน้ำให้เราเปลี่ยนเยอะเลยถ้าใครอยากเล่นนะคะ เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะคะ วันนี้พี่นิวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ ยูฮูหนุ่มมาหล่อเต็มเลย เธอสวัสดี สวัสดี มีอะไรเหรอหล่อจังเลยอ่ะแน่นอน เอาไปไหนอะเธอ คือว่าฉันจะไปหาแฟนฉันนะสิ เอาซะงั้นน่ะ คนที่นี่นะ มีแฟนกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าลืมอย่าลืม ถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลย และที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใคร กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ กดเลย